สวัสดีครับผม พบกับทางช่อง Krunoy สี่สองแปดเก้า Channel อีกเช่นเคยครับ กับความสุขปลูกได้ by แอมเวย์ วันนี้นะครับมาอยู่ที่สวนอินทผลัมนะครับ สวนจักรพรรดิอินทผลัมเมืองเลยครับ ก็มาสำรวจนะครับดูนะครับความเรียบร้อยนะครับของสวนนะครับ ช่วงหน้าฝนนี้นะครับ ฝนก็ติดตกติดต่อกันหลายวันนะครับ ร่วมๆหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็เป็นห่วงนะครับในเรื่องของนะสภาพนะครับลำต้นนะครับของอินทผลัมนะครับ ตอนนี้นะครับอินทผลัมนะครับ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ พันธุ์บาฮีนะครับ บาฮีสายพันธุ์กินสดนะครับ สายพันธุ์ทานผลสดนะครับ เป็นอายุได้สามปีนะครับสามปีสี่เดือนครับสามปีสี่เดือนนะครับ สภาพนะครับต้นก็นะมีความอวบใหญ่นะครับ แล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ เพิ่งออกผลผลิตนะครับได้นะครับ ครั้งแรกนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย โลนะครับ เจ็ดถึงแปด เจ็ดถึงแปดร้อย โล <coughs> สิ่งที่เป็นกังวลมากนะครับ ก็เป็นห่วงนะครับในเรื่องของเชื้อรานะครับ ก็รองลงมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของหนอนนะครับ แล้วก็เพลี้ยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำการพ่นนะครับ ฉีดพ่นตัวสารกำจัดเชื้อรานะครับ เป็นสารเมทามิกนะครับ แล้วก็เป็นสารชีวภาพนะครับผม ป้องกันหนอนเพลี้ยนะครับ แล้วก็เชื้อรานะครับ ในตัวเดียวกันนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็ได้ทำการโรยนะครับ เป็นสารปรับสภาพดินนะครับ โดโลไมต์นะครับ โรยสารโดโลไมต์นะครับ แล้วก็จะมีส่วนผสมที่เป็นยิปซัมด้วยนะครับ <coughs> เพื่อปรับสภาพนะครับ พื้นดินนะครับให้ลดความเป็นกรดนะครับ เป็นกรดเป็นด่างนะครับของดินนะครับ เนื่องจากทางสวนนะครับ มีการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็จะมีการปรับนะครับ ปรับในส่วนของ ความเป็นกรดเป็นด่างนะครับของดินนะครับ ทุกๆหกเดือนนะครับ ก็ปีหนึ่งก็ประมาณสองครั้งนะครับ เพื่อไม่ให้ดินเนี่ยนะครับ จับตัวกันแน่นเกินไปนะครับทำให้ รากนะครับของต้นอินทผลัมไม่สามารถที่จะนะครับ หากินได้นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ สวนนะครับ อินทผลัมนะครับ สภาพก็ต้นใบค่อนข้างที่จะเขียวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอ สูตรสิบห้า อ่า สิบห้า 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 นะครับ ของยาล่า ก็เป็นแม่ปุ๋ยนะครับ มีธาตุ เอ็น พี เค นะครับ เป็นธาตุอาหารหลักนะครับ สภาพใบก็อย่างที่เห็นนะครับ ใบมีสีเขียวใบหนาใหญ่นะครับ ปีนี้นะครับผลผลิตคาดว่าน่าจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ สองถึงสาม เท่าตัวนะครับ สองถึงสาม เท่าตัว เพราะว่าจากที่ผมเก็บข้อมูลมานะครับ อินทผลัมนะครับ ในรุ่นที่สองนะครับ ผลผลิตนะครับ จะจะเพิ่มมากมากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ก็อยู่ที่การบริหารจัดการด้วยนะครับ ทางสวนเองก็เป็นสวนไม่ใหญ่นะครับ ปลูกห้าสิบนะครับห้าสิบหกต้นนะครับ แต่ว่าต้นที่ให้ผลผลิตนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ให้ผลผลิตนะครับสามสิบต้นนะครับผมสามสิบต้น เจ็ดถึงแปดร้อยกิโลนะครับ ก็ทำเงิน <laughs> โดยเฉลี่ยนะครับ อตอนนี้ตามราคากลางนะครับ อยู่ที่เฉลี่ยนะโลละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบนะครับ ก็ตั้งเป้าไว้นะครับ ปีนี้นะครับ น่าจะคืนทุนนะครับผม คืนทุน ตั้งเป้าไว้นะครับ อย่างน้อยหนึ่งถึงสองตันนะครับผม ก็หนึ่งถึงก็ประมาณ หนึ่งพันถึงสองพันกิโลกรัมนะครับผม อันนี้คือสภาพรากนะครับของอินทผลัมครับข้อสังเกตนะครับ อินทผลัมที่สมบูรณ์นะครับ นอกจากลำต้นนะครับ จะมีลักษณะเป็นรูปทรงเจดีย์นะครับนะต้นนี้สวยมากครับผม สวยมากๆเลยเอ่อ เขาจะมีราก นะครับออกมานะครับบริเวณกาบนะครับของใบเห็นไหมครับ จะเป็นสีขาวๆแบบนี้บ่งบอกถึงว่า ต้นอินทผลัมต้นนี้เป็นต้นที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับสังเกตนะครับจะมีราก เห็นไหมครับ อันนี้น่าจะเป็นรากอากาศนะครับผม นะท่านผู้ชม นะเพื่อนๆนะครับที่มีความรู้ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ เพราะว่า ที่สวนนี้จะไม่ใช้สารเคมีที่เป็น ยาฆ่าหญ้าเลยนะครับคือจะใช้ตัดเอาตอนตอนนี้ตอนนี้ก็กำลังตัดอยู่ นะเครื่อง เครื่องตัดหญ้าจะอยู่ตรงนู้นนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าทางสวนเนี่ยจะเน้นเป็นเป็นอินทรีย์นะครับ อินทรีย์แต่ก็ยังมีเคมีอยู่นะครับในช่วงบางช่วงที่ต้องการกระตุ้น นะครับ กระตุ้น รากลำต้นแล้วก็ใบนะครับ แล้วก็ในช่วงที่กำลังจะออกผลผลิตนะครับก็จะต้องใช้ปุ๋ยเคมี นะครับด้วยนะครับสลับกับอินทรีย์แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นอินทรีย์นะครับ เพราะว่า สาเหตุที่ไม่ไม่อยากจะพ่นสารเคมีนะครับลงไปในดินเพราะว่า คือต้องการรักษาจุลินทรีย์นะครับผม จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินเนี่ยสำคัญมากนะครับ สังเกตว่า ทางสวนนี่การใช้การใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยจะลดปริมาณลงเรื่อยๆครับ อ่าสังเกตจากใบ นะครับอ่าผมจะซูมใบให้ดูนะครับ ใบอินทผลัมนี่จะเขียวเข้มมากๆเลยนะครับนี่คือเพิ่งใส่ปุ๋ยไปเพียงครั้งเดียวเองนะครับ ใส่ปุ๋ยไปเพียงครั้งเดียวแต่ว่าใบของเขาเนี่ยเข้มมากๆเลยนะครับ คือ นั่นหมายความว่าอินทผลัมเนี่ยนะครับเขา มีความสามารถในการสังเคราะห์แสงสะสมอาหารได้ ได้เขาเรียกว่าได้ได้ดีนะครับผมมีประสิทธิภาพสูง แน่นอนครับถ้ามีการสะสมอาหารมาก ผลผลิตก็ย่อมมากตามมานะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับ ข้อสังเกต ถ้าเราทำใบของเขาเนี่ยนะครับใบสวยใหญ่ นะครับ มีสีเขียว นะครับต้นลำต้นแข็งแรง นะครับไม่มีหนอนไม่มีเพี้ยนะครับ นะไม่มีเชื้อรามารบกวนนะครับผลผลิตก็ต้องก็ต้องมากนะครับตาม นะครับแน่นอนครับ ก็คือเหตุที่เราว่าเราเราดูดูแลรักษานะครับผม แล้วก็ให้ความสมบูรณ์นะครับ ของ ต้นนะครับ อ่า ทางสวนนะครับใช้ปุ๋ย เป็นปุ๋ยนิวทริแพลนนะครับซอยพลัสจากแอมเวย์สังเกต เห็นไหมครับจะมีหอย จะมีสิ่งมีชีวิตในไส้เดือนเยอะมากนะครับที่สวนเนี่ย คือ ถ้า แน่นอนครับถ้าเราเราเรางดการใช้สารเคมีนะครับที่เป็นอันตรายนะครับก็จะมีสัตว์เล็กๆโดยเฉพาะไส้เดือนนะครับกิ้งกือ มา อยู่อาศัยเป็นระบบนิเวศเลยนะครับ นั่นก็คือมีมีความอุดมสมบูรณ์นะครับของดินสูงมากๆนะครับเพราะว่าในซอยพัดของ แอมเวย์ เนี่ยจะมีจุลินทรีย์ นะครับก็มีธาตุ อาหาร หลักอาหารรองนะครับแล้วก็อาหารเสริมนะครับ ในดินเนี่ยค่อนข้างสูง ก็เลยเป็นการปรับสภาพดินนะครับเปิดหน้าดินทำให้ออกซิเจนนะครับ ลงสู่พื้นดินได้ ได้ ได้เยอะขึ้นนะครับ นะเวลาที่เราให้ปุ๋ยในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพสูงมากครับก็คือ รากของเขาก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้ได้เลยครับ นะ สังเกตทุกทุกต้นนี้จะจะมี อ่ะ มี ลักษณะการเจริญเติบโตเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะครับจะไม่มีต้นเล็กต้นน้อยนะครับ อันนี้คือข้อสังเกตนะครับ ก็ลำต้นค่อนข้างใหญ่เลยนะครับนี่คือสามปีสี่เดือนนะครับ สามปีสี่เดือน ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆสามปีสี่เดือนนี่ นะ สวน อ่า เพื่อนๆน่าจะน่าจะใหญ่กว่าของผมอยู่น่าจะโตกว่าอยู่นะผมว่าแต่ผมเป็นมือใหม่นะครับเพิ่งหัดปลูก ก็เรียนรู้นะครับจาก พี่ๆนะครับ มืออาชีพนะครับจากทั้งยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็ผู้ที่รู้เรื่องของการปลูกอินทผลัมนะครับ อ่าโอเคครับ คลิปนี้นะครับก็ มาถ่ายทำนะครับถึง บรรยากาศนะครับ ทางสวนนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศน่าจะเป็นเข้าสู่ช่วง ช่วงเย็นนะครับของสวนแล้ว ครับ อาทิตย์ก็พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วนะครับ บรรยากาศ บางจุดอาจจะมืดครึ้ม <laughs> วันนี้ไม่มีฝนนะครับผมเป็นสองวันแรกนะครับที่ไม่มีฝนเลยนะครับก็รู้สึก รู้สึกดีมากๆเลยนะครับอินทผลัมตอนนี้ก็ยังไม่ได้ให้น้ำเลยนะครับกะว่า จะ เปิดรับแสงนะครับแสงอาทิตย์เพื่อที่จะไปฆ่าเชื้อรานะครับเพื่อนๆครับ แสงอาทิตย์เนี่ย คุณสมบัติพิเศษคือ ถ้าเราตัดแต่งกิ่งดีๆนะครับทำให้แสงอาทิตย์เนี่ยส่องถึงพื้นได้มันก็เป็นการฆ่าเชื้อรานะครับไปในตัวนะครับ นะครับก็ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆครับ มันดูแลรักษานะครับให้อากาศโปร่งโล่งนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยให้แสงอาทิตย์นะครับส่องถึงเพราะว่าในแสงอาทิตย์เนี่ยจะมี แสง ยู วี นะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษคือฆ่าเชื้อครับฆ่าเชื้อแน่นอน นะครับ อ่าโอเคครับ คลิปนี้ นะครับ ก็มาไลฟ์สดนะครับ พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ผู้ติดตามนะครับ ทุกท่านแล้วก็ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทางช่อง จักรพัฒน์อินทผลัมนะครับ ช่อง Krunoy สี่สองแปดเก้า Channel นะครับ ก็จะมีทั้งสวน อันนี้กำลังเรียนรู้นะครับเรื่องของการปลูกทุเรียนอยู่นะครับ อ่า จะเป็นทุเรียนหลังบ้านนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์นะครับถ้าว่าเพื่อนๆนะครับ มีเคล็ดลับดีๆนะครับ มาแชร์กันนะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ ในการทำสวนนะครับ ไปด้วยกันนะครับ โอเคครับสำหรับ วันนี้ ขออนุญาตเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ ใน ครั้งหน้านะครับผม สวัสดีครับ